เอาละพาไปทําขนมมาแล้วตอนนี้พามากินอาหารบ้านนะครับตอนนี้อยู่คุณแมงมุมนะครับเจ้าของร้านเสือใหญ่ <ทะ S 1> แบงม,มุม,มสวัสด <ทะ S 2> ีค่ัี <ทะ S 2> อยู่ดีๆก็สบายอยู่แล้วค่ะเรื่องทำไมเนี่ยหนูก็อยากรู้เหมือนกันที่มาที่ไปทาไมถึงมาเปิดร้านอาหารเสรยยืมมมอใหญ่แบงก์มุมอืมจริงๆแล้วมีอยู่แล้วค่ะครับผมสาขาแรกอยู่ราชดาค่ะกับเป็นกับย่างเสือใหญ่ไม่มีใบแมงมุมเป็นฉากหนังท่านพ่อหมายความว่า เมื่อก่อนเป็นฉากนางเรื่องเสียดายหนึ่ง <1, S 1> ลุงเอกสารพงษ์เล่นบทเป็นคนขายไก่แล้วพอดีถ่ายในในซอยเ,อเสือใหญ่อุทิศค่ะคคพอก็เลยตั้งชื่อแกนเสือใหญ่ง่ายๆก็ตั้งมีทําป้ายแบบจรงิจรงจังเวลาพ่อถ่ายหนังพี่ทำของจริงหมดจริงหมดมทุกสิ่งคือเอาทีมงานออกปุ๊บเอาคนเข้าแล้วขายของได้เลยแล้ๆอย่างนั้นแล้วก็แค่ซื่อของเพิ่มนิดหน่อยแล้วพอดีคุณยายอยู่ในซอยคุณยายก็แบบไม่ต้องลื้อนะ ฉันไม่มีอะไรทำฉันจะได้แบบเจอผู้คนแอคทีฟจะได้แบบแข็งแรงคุณยายก็เลยทำทำเล่นๆทำไปทำเล่นๆคนนก็ชอบทานใช่ค่ะก็เลยพอจากสาขานั้นก็เลยมาเปิดสาขาสองที่ศรีนครินก็ยังเป็นไก่ย่างเสือใหญ่อยู่ชิมงานเราเยอะงานทำหนังทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะไม่มีอะไรทานแม่ก็เลยเปิดขึ้นมาเพื่อให้พนักงานทาน แค่าลงอาหารเท่านั้นเลยเ <c oughs> ้านนั <c oughs> เ่ริ่มตน้นจากอย่างนั้นก่อน <c oughs> ใช่แล้วคนแถวนั้นมันเป็นสามก๊อฟเยอะเลยที่<ช>ปากต่อปากบอกครอบครัวบอกเพื่อนอก็ได้กลายเป็น,ปนคนรู้จักอืเราก็เลยขโมย ชื่อเสียงของเขาและสูตรทุกอย่างมาเปิดที่นี่ค่ะสุวิช49เห็นบอกว่าไม่ได้ขโมยแค่สูตรและชื่อเสียงขโมยคนของเขาไปด้วยใช่ไหมเขาบอกเขาบอกหมดขโมยเชฟอะไรเงี้ยคือแม่เขาจะเทรนเชฟไว้ค่อนข้างหลายคนเพราะเขาเปลี่ยนผัดกันหนูก็ขโมยมาบ้างก็คืออาหารส่วนใหญ่ที่ขายที่นี่จะเป็นอาหารประเภทไหนอาหารเราเห็นอยู่แล้วอาหารอีสานนะคะแล้วก็มีอาหารไทยด้วยค่ะอาหารไทยเช่นมัสมั่นแกงเขียวหวานอาหารเวบเทแพรวย่งมีอาหารเครียกอาหารมังสวิรัติค่ะบนโต๊ะแล้วนี่มีเมนูอะไรบ้าง อย่างอันนี้นะคะตำซัวค่ะตำซัวแล้วก็มีอันนี้อ่อมหน่อไม้ค่ะอย่างบางที่เนี่ยเขาจะใช้หน่อไม้ดองหน่อไม้กระป๋องลิงน้อนเราใช้หน่อไม้สดหน่อไม้อ่อนค่ะแล้วก็ส้มตำปลากระพงทอดนะคะสรับสาวที่แบบทานเทลตี้หน่อยแล้วก็ไก่ย่างค่ะของเราไก่ย่างเราจะเป็นไก่ย่างหนังกรอบ จุดเด่นของเราอยู่ที่นี่เลยไก่ย่างยา,งลยางแล้วก็น้าจิ้มไก่เราก็ทําเองหมดคือที่นี่จะไม่ใส่ผงชูรสอะคะ่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ซื้อของข้างนอกเราจะทําเองหมดอันนี้อะไรอันนั้นเป็นสเปเชียลเมนูช่วงนี้มียําไข่มดแดงมีแกงไข่มดแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่ชอบทานที่กล้าทานก็มาลองกันได้มีหมกมีอะไรนี้ด้วยถ้ามาที่นี่แล้วต้องสั่งเมนูที่ต้องสั่งมาแล้วไม่กินไม่ได้ทุกอย่าง มีเม่รู้กี่ชนิดกี่ร้อยชนิดสวยเยอะเลยนี่มาหลายหลายคนไงก็ไก่ย่างค่ะแม่วม่ไก่ย่างนะคะแล้วก็ส้มตำแต่ก็อยากให้ทานอาหารไทยเหมือนกันนะคะให้เรามีทั้งสูตรจากในวังนะคะเป็นอาหารไทยโบราณนะคะไม่ใช่รสกระหรั่งเขาบอกสูตรของน้ำโบราณพวกนี้อเป็นมีที่มาที่ไปนี่ใช่อันนี้ขโมยมาจากลุงเอกสารพงษ์ค่ะนี่เป็นสูตรของพี่เอกสารพงษ์เลยใช่ลุงเอกเขาจะลุงเอกเขาอยู่ที่โคราชใช่ไหมที่วัดนะคะเขาก็จะมีคนทำอร่อยมากทุกคนก็แบบอร่อยอันนี้มาอย่างไร สุขวิสิทธิ์เก้าวี่สุข 49, วิสิทธิ์เก้าพอเข้ามาในซอยปุ๊บมันก็จะมีวิลลา่าอยู่ตรงข้ามวิลล่าเลยค่ะเป็นเวิร์่ใหญ่ๆชื่อพิมานสิบเก้าอยู่ก่อนถ้ามาสุขวิสิทธิ์เก้าก็อยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลสมิติเวชใช่แต่ถ้าเข้าทอมลอเข้าซอยทอมลอสิบสามสิบสามค่ะก็ตรงมาป <16. S 2> ุ๊บแล้วพอวิลลา่าขวามือซ้ายมือมองไปจะเห็นเวิร์วใหญ่่ดูตึกสีสันจัดจ้านแบบนี้ตึกสีน้ำเงินใหญ่มากนี่การตกแต่งร้านดีกว่านี่เรียกสไตล์อะไรอ่ะตามใจชอบนี่คือออกแบบเองหมดเลยปะค่ะ เลือกเองหมดเลยค่ะคือแมงมุมอยากให้หนึ่งเลยนะดูเทรนดี้หน่อยแต่ยังนั่งสบายคือมาวัยรุ่นก็มาทานได้ครอบครัวก็มาได้เราก็จะมีลิฟท์ชั้นสองเนี่ยเด็กมีรถเข็นก็มาได้สิ่งที่แตกต่างกัน,กนระหว่างไก่ย่างเสือใหญ่บายแมงมุมกับไก่ย่างเสือใหญ่ที่คุณยายเนี่ยแตกต่างยนะังไงคือด้วยคที่มาทำแบรนดิ้งใหม่นะคะ,อ,ะอาจจะอย่างแรกเลยคือรูปแบบร้านโลโกโล้แล้วกเ็เราก็จะมีขนมมากขึ้น เมนูแล้วก็จะมีเมนูแปลกๆเช่นไข่เจียวลาบที่พี่มิงชอบทานส่วนคือทําเองทานเองไข่เจียวลาบเดี๋ยวเอามาให้ดูเอาไข่เจียวลาบมาแล้วก็ตำตะลิงปิงเอามาตำตะลิงปิงออพุดดิ้งมะพร้าวเผามีไอติบมะพร้าวกะทิเนี่ยขโมยมาจากคุณยายแล้วก็จะมีเอ่อข้าวต้มมัดเขาทำเองข้าวต้มมัดมีขายที่ร้านอาหารด้วยนะย่าร้านไหนเขาต้มมัดมาด้วยนะขาแต่ข้าวต้มมัดที่ทุกคนจะเป็นแบบ นี่เขาต้มมันหรือกล้วยหอ่อใบตองคือกล้วย,เย,ยเยอะมากคุณยายทำเองอแล้วก็มีขายที่ร้านที่ไหนก็ขายที่่หนเลยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมตอนนี้ก็ตอนน,ตอนนี้มีกับบัตรเครดิตนะคะมีทั้งเออเอสซีบีนะคะทีเอ็มบีค่ะแล้วก็ ตัวหนังในสวนถ้าไปก็มาลดราคาได้สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะอ๋อตัวหนังในสวนถ้าไบมัลดได้เลยาไปกดหนุนหนังไทยนะอดน้นอาหารไทยอดน้นอาหารกางเกงนะครับได้ไหมโอเควันนต่อไปคนเป็นมุมมากเลยครัขออนุญาตรับประทานอาหารบนโต๊ะนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายเมนูที่จะตามมาได้ค่ะยำตะไลคะยำตะลิงปิงยำตะลิงปิงข้าวต้มมาร์ทข้าวต้มมาร์ทแล้วก็ไก่เจียวลาบไก่เจียวลาบโอเคมาเลยชิมก่อนเลยค่ะ งบ้างจาน้ำมพนฟวันนี้โอ้โหทั้งอิ่มทั้งได้ความรู้ค่ะตรงนีคสนุกค่ะสดๆไปเลยนะครับตอนเช้าเราก็ไปทําเรื่องของขนม,ขนมไทยขนมไทยแบบโบราณนะครับเลยเรียนรู้วิธีการทาขนมว่าขนมไทยเนี่ยมันต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำมากนะฮะแล้วตอนสา,สายเนี่ยเราก็มารับประทานอาหารสุดอร่อยนะครับที่ขายย่างเสือใหญ่ส<ช><ต>าขาสุขวิท49บายบงมุมแห่งนี้นะครับผมนะสำหรับวหน้า <c oughs> ยังมีนอ้องน่าสนใจมากมายนะครับน้องพัฟฟี่อยู่กับเราค่ะอย่างเดียวเราค <c oughs> ุณผ <c oughs> ู้ชมครับติดตามรายการคลิกไปเทีายวไปได้ใหม่นะครับสวัสดีหลา่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะพูดเรื่องของเรื่องไหมของเรื่องนะ